สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fibo 99 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ ก็ สำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะครับภาพรวมต่างๆนะครับ อยู่ที่ มุมมองของการปิดบนฐานอยู่นะครับสำหรับฐาน Fibo เนาะนะครับ ที่หลุดจาก 90,000 โซน 90,000 ลงมานะครับ คาดการต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมมองว่ามันจะหลุด 86,250 นะครับหลุด EMA นะครับหลุด Uptrend นะครับ แล้วก็ panic อะไรต่างๆไม่ได้ตามมานะครับ ตอนนี้หลุด EMA เสร็จนะครับ เหมือนเป็นการขึ้น test EMA นะครับ แล้วก็หลุด Uptrend นะครับ แต่ก็ยังกลับมาปิดได้ นะครับ ก็ยังกลับมาปิดได้ผมใช้ Uptrend แบบปิดเอานะครับ ใช้ Uptrend แบบปิดเอานะครับ ซึ่งแนวโน้มมันยังไม่ค่อยชัดเจนหนึ่งเลยนะครับ ฐานที่ bitcoin ยังไม่เข้ามานะครับ ก็คือมันปิดสูงกว่า 83,000 ครับต่อ83,555 นะครับ ก็คือลงมาละแต่กลับขึ้นไปปิดสูงกว่า นะครับ ส่วนฐานใหญ่นะครับ ระหว่าง 88,59 เนี่ยนะครับ ยังไม่หลุดเข้ามานะ ยังไม่หลุดเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งพอมันปิดอย่างนี้ในภาพรวม 1 วันเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือมันจะขึ้น test 86,000 อยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในโซนมากกว่า 86,000 ประมาณ 88,900 ถึง 91,000 เนี่ยนะครับ มันเป็นจุดที่เกิดแรง short เยอะมากนะครับ เมื่อวานก็ได้ดูไว้ให้แล้วในคลิปล่าสุด นะครับทำให้การกลับขึ้นไปของราคายากเลยช่วงนี้นะครับ มันต้องมีข่าวปั่นอะไรนั่นแหละ มันถึงจะขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ หลังจากที่ ตลาดซึมลงมานะแล้วก็มีการหลุด MA EMA เนี่ยมันดูไม่ค่อยสวย นะครับ ตลาดก็น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ฉะนั้นนะครับ จุดที่โซนที่ไม่ปลอดภัย <coughs> แล้วก็เป็นโซนที่ได้เปรียบ short นะครับ คือ มันเป็นโซนแช่งแล้วแหละนะครับ ก็คือ 83,555 เนี่ย ส่วนใหญ่สาย short เขาอยากให้มันหลุดนะครับเนาะเพราะถ้ามันหลุดมาปิดนี้ในภาพรวม 1 วันได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเข้ามายังฐาน 67,000 ถึง 83,000 ทันทีนะครับ ก็เท่ากับว่ามันจะลงไป จุดที่เขาเรียกว่าก่อน break new high แรกของปี 24 ที่ 73,000 นะครับ มันจะกลับมานะครับนะมันจะกลับมาเล่นฐานนี้นะครับ แต่ในภาพรวมนะ week ยังไม่ปิดนะครับ กราฟระดับ week เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะว่าตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกามาเนี่ย3 เดือน 4 เดือนมาเนี่ยนะครับ ราคาพยายามปิดสูงกว่า 91,641 ถ้า W นะครับหรือ week เนี่ยนะ กลับไปปิดสูงกว่า 91,641 ไม่ได้นะครับ เท่ากับว่ามันปิดหลุด อันนี้จะเป็น confirm นะครับ ปิดหลุดเสร็จทีเนี้ยนะครับ มันก็จะมีแท่งต่อไปแดงๆยาวๆนะครับ นะ ก็ week เนี่ยวันจันทร์หน้านะครับ7โมงเช้า แต่พรุ่งนี้มีปิดเดือนนะครับนะปิดเดือนเนี่ยก็จะถามว่าสำคัญไหมมันก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันก็แดงแหละนะแดงหนักมากเนี่ย นะครับ ถ้าวิเคราะห์ปิดเดือนนะมันแคบมากนะมันยังไม่ชัดเจนก็คือ มีเดือนนึงเนี่ยที่ขึ้นมาปิด ต่ำกว่า 97,000 นะครับก็คือเดือนพฤศจิกา 97,000 และเดือนต่อไปนะครับก็ปิดต่ำกว่า 97,000 แต่ทำ new high อยู่นะที่ 108,000 นะครับ ส่วนเดือนต่อไปนะครับปิดสำเร็จนะครับก็คือทำ new high 110,000 แต่ว่าปิดสูงกว่า 97,000 แต่ไม่ถึง 170,000 คือถ้าปิดมากกว่า 170,000 เนี่ยมีโอกาสไป118,000 ใช่ไหมนะครับมันก็จะ test ปลายกรอบละแต่เนี้ยมันยังยืน 75% ไม่ได้เลยนะอาการนี้ที่เจอบ่อยในฐาน Fibo นะครับก็คือจะลงมาแถวๆ 25% ก็ประมาณ 64,000 นะครับเพื่อมาตั้งหลักตั้งตัวใหม่นะครับนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยพอคำนวณดู2เดือนเนี่ยละเดือนนี้เป็นการปิด new high นะแต่เดือนนี้เป็นการทุบเอากำไร นะครับเท่ากับว่าเดือนต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอากุมภาเนี่ยนะครับถ้ากุมภาปิดเนี่ยวัน พรุ่งนี้28เนี่ยมีอีกวันน่าจะปิดวันเสาร์นะครับ ปิดเดือนน่าจะปิดวันเสาร์นะครับ ก็คือถ้าปิดเดือนน่ะต่ำกว่า 86,000 นะครับเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการ ลงไปข้างล่างก่อนแล้วกลับขึ้นมา test นะผมมองว่าลงก่อนแล้วกลับขึ้นมา test ถ้าปิดต่ำกว่า 86,250 นะ แต่ถ้าปิดมากกว่า 86,250 นะครับ ในต้นเดือนอาจจะเป็นการขึ้น test 88,945 ถึง 91,000 นะครับก็จะเป็นการขึ้น test นะครับแล้วก็ไม่น่าจะไปต่อได้นะครับเพราะว่าในมุมมองของ เนี่ย ในมุมมองของ SMI นะครับก็ มีโอกาสที่จะทำให้มีนาเมษาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแดงต่อเนื่องนะเพราะว่ามันอยู่ใน overbought แล้วอยู่ใน divergence ด้วยนะครับเนาะ ก็มันก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ ก็จะเป็นแนวนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์วันนี้นะครับก็เกริ่นๆไว้ในเรื่องของภาพรวมของการปิดเดือนนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ยังมีให้ดูอีก1วันนะครับว่าใกล้จะปิดเดือนเนี่ย มันจะทำ ราคาเนี่ยมันจะกดดันให้มาอยู่ต่ำกว่า EMA ในรอบวันได้ไหมอย่างเช่นวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยวันนี้มันปิดสูงกว่านะครับแต่ว่ามันปิดหลุดนะ วันนี้มันปิดหลุด EMA มันปิดที่เท่าไหร่เนี่ย 84,000 นะครับ EMA มันอยู่ EMA มันอยู่ที่ 85,600 มันปิด 84,000 แต่ว่ามันปิดอยู่ใน uptrend ที่ปิดอะนะครับเนี่ย มันอยู่ใน uptrend อยู่แล้วก็มันปิดสูงกว่าฐาน Fibo นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก้ำกึ่งแหละนะคือถึงแม้ SMI มันจะอยู่ใน oversold นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นการเด้งเนี่ยมันก็จะ test ได้แถวแถว 86,000 นะครับวันนี้ก็โดนกดดันอยู่แถวนี้นะครับก็ มันดันเป็นฐาน EMA มันดันมาอยู่ บนฐานนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ไฟบังคับนะก็คือมันขึ้นสูงกว่า 86,250 ยากเลย นะครับก็เลยมองว่าเอาเป็นเชียร์ว่าถ้ามันหลุด 83,000 เนี่ยเชียร์ให้มันหลุด 80,800 แล้วกันนะครับนะเพื่อนะครับเดือนมันจะได้ปิดสวยๆหน่อยนะครับไหนๆมันก็ลงมาละนะครับ ส่วน week เนี่ยโอ้โหนะก็ถือว่าแดงมากนะครับ ก็ ภาพรวมก็ยังเป็นปกติ นะครับสำหรับมุมมองณตอนนี้นะครับจะมองเป็น double top มันก็ได้นะครับหรือจะมองเป็น week off นะ มันก็ได้นะ เนี่ย นะคือ week off อ่ะจริงๆผมมองมาตั้งแต่โน่นเลยนะ ตั้งแต่แถว 170,000 150,000 120,000 ใครที่ติดตามก็จะรู้เลยนะครับมาเป๋ตอนมัน sideway เนี่ยแหละ <laughs> นะเป๋ได้2วันนะครับดีว่ากลับมาทันเนาะนะครับนะคือเนี่ยแหละมันเป็นปัญหาหนึ่งนะเวลาที่ เราไป ดูอะไรที่มันมากเกินขอบเขตไปมันทำให้ กังวลแหละนะว่ากราฟจะเป็นทรงนั้นหรือเปล่าหรือกราฟจะเป็นทรงนี้หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายนะครับนะ มันก็อยู่ในมุมมองนะครับที่เราเทรดกันนะครับ โอเคเนาะ ก็จะไปดูในเรื่องของ จุดล้างนะครับ สภาพคล่องก็อยู่ที่ 76,000 นะครับ 76,000 อยู่แถวไหนเอ่ย 76,000 ก็จะอยู่แถวแถวโซน 37.5% ฐานฟิโบใหญ่นะครับเด้งแน่นอนตรงเนี้ยนะครับ นะ ก็ถ้าสมมุตินะ วันนี้มันทุบเอาเดือน มันอยากให้เดือนปิดต่ำ ถ้ามันทุบเอาเดือนผมมองว่ามันจะเป็นการทุบลงมาที่ 75,000 แล้วเด้งกลับ test EMA อย่างนี้จะสวยกว่า นะครับนะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้จะสวยกว่านะครับเนาะก็ลองวางแผนกันดูนะครับ ลองวางแผนกันดู นี้สำหรับ BTC ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นภาพรวมสั้นๆนะ ต่อไปก็เป็นโซอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอามาเทียบกันว่าณปัจจุบันเนี้ยนะครับ bitcoin ลงมาที่หน้าฐานนะครับ แล้วโซทำยังไงอยู่นะครับ โซเนี่ยลงมาอยู่ฐานล่างแล้วนะครับ ซึ่งฐานบนเนี่ย โดน S มาแล้วนะ284 243 นะครับเนาะฐานนี้จะอยู่ถึง 41 เลยนะครับ8284ถึง 41 นะครับ ส่วนฐานเล็กนะครับก็จะเป็น 142 ถึง 20 ดอลนะครับ ตอนนี้มันเข้าฐานนี้มานะครับ แต่ไม่สามารถปิดในภาพรวม1 week ได้นะ ซึ่งถ้าดูเป็นภาพรวม 1 วันเนี่ยมันปิดหลุดไปแล้วนะครับ ซึ่ง bitcoin เนี่ยมันยังไม่หลุดแต่โซหลุดมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ test ฐาน 87.5 นะครับ ก็คือ 1421.41 เนี่ยนะครับ ก็จะทำการ test อยู่แถวนี้นะครับ แล้วถ้า BTC ลงต่อนะครับ ตัวนี้ก็ ทำทรงมาแถว 101 นะครับ 101 เสร็จเนี่ย ถ้าไม่หลุดนะ ก็อาจจะกลับ test 142 นะครับ ต้องดูว่ามันมีความชัดเจนไหมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่า ใน 4 ชั่วโมงเนี่ย 142 อ่ะนะครับในประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ย ในภาพรวมของ Fibo 142 เนี่ย มันมีปิดหลุดไหมนะครับ นี่นะมีนะครับ พอมันมีอย่างนี้นะครับ แท่งนี้เลยนะครับ ปิดเกินนะครับ แล้วก็ retest อยู่เอาโอเคว่ะ retest อยู่นะครับ ก็ ถ้าเป็นมุมมองนี้ก็อาจจะลงมา test ตรงนี้แล้วก็อาจจะ test แค่ประมาณนี้แล้วลงต่อ เนี่ยมันก็จะเป็น sideway down ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนจริงอ่ะนะครับ ถ้ามันไม่ชัดเจนจริงเนี่ยอาจจะมีการ retest ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะครับ เนาะจุดนี้นะไม่ชัดเจนนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นโซเนี่ย142 ก็ถือว่าเป็นการเทรดสั้นนะครับ สำหรับสาย sell นะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเหรียญอะไรอีก ทองเหรียญสุดท้ายแล้วกันนะ วันนี้ผมไม่มีอะไรคุยเลยนะครับ มันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะนะ คือกราฟพวกนี้มันลงมามันคือการที่เราคุยกันไว้เมื่อวานก่อนใช่ไหมเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนใช่ไหมคือมันลงมาเสร็จมันก็ไม่มีอะไรคุยต่อแล้วมันยังไม่ลงต่อไง นะครับ หรือว่ามันยังไม่เด้งมาในจุดสำคัญไงผมก็เลยไม่มีอะไรพูด นะครับ วันนี้ก็เอาทองเป็นกราฟสุดท้ายแล้วกันนะ ทองนะครับก็อย่างที่คาดไว้นะครับ2941นะครับ จะเป็นโซนที่ เป็นแนวต้านสำคัญนะในระดับกราฟใหญ่เนี่ยก็คือกราฟ week เลย แต่ในภาพรวม day เนี่ยมีการไปปิดสูงถึงประมาณ 295 55 นะ แต่ถ้าเราดูนะครับจุดหลุดมันจะเป็น2เท่าไหร่นะ2928ใช่ไหมที่วิเคราะห์ไว้ล่าสุดนะครับสำหรับทองนะ ก็เป็นจุดทุบจริงๆนะครับถ้าเราดูเป็นภาพรวม1ชั่วโมงเราจะเห็นเลยว่าจุดเนี้ยทีแรกมันปิดอยู่นะครับมันยังไม่หลุดพอมันหลุดมาเนี่ยก็ตามประมาณ 1-2 ไม้ของแท่ง1ชั่วโมง นะครับก็ หลุด EMA ลงมานะครับ ภาพรวมมานะครับ ก็คือหลุด2928ลงมาคราวนี้ก็ลงมาโน่นเลยนะ2876นะครับถ้าดูภาพรวมทองนะครับมันจะลงไปไหนเอ่ยนะครับ ทอง ถ้าเอาแค่ฐานสั้นๆนะครับ ทองตอนนี้อยู่ในมุมมองของการออกข้างนะครับ วันนี้วันพฤหัส ถ้ามันยังไม่หลุด2874นะครับจุดสูงสุดมันจะเป็น2901นะครับจุดต่ำสุดมันก็จะเป็น2874ถ้าวันศุกร์ปิดตลาดยังไม่หลุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดักบายนะครับดักบายถ้าไม่หลุดนะครับก็ SL สู้นะ2874นะครับสำหรับทองนะส่วนแนวต้านก็จะเป็น2901นะครับก็จะเป็นการยึกยักอยู่แถวนี้นะครับรอวันจันทร์นู่นแหละนะครับแล้วก็ ถ้าวันจันทร์เนี่ยนะครับมันมีอะไรไม่ดีกับทองอีกไหมนะข่าวมีไหม ข่าวตรวจทองในคลังหรือเปล่า อันนั้นไม่มันก็ไม่เห็นจะตรวจเลยนะครับก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง นะครับถ้าดูไปตามกราฟนะก็คือถ้าวันจันทร์มันเปิดมาแล้วมันหลุด2874เนี่ยมันเลือกทางลงนะนี่จุด rebound จะเป็นนี่เลยนะครับ จุด rebound จะเป็นเส้น EMA ก่อน4ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ประมาณแถวๆ2846นะครับวันจันทร์นะ2846อาจจะเด้งขึ้นเงี้ยแต่มันขึ้นไปไหนไม่รู้นะ แต่คิดว่านะครับมันถ้าสมมติว่าอย่างเช่นตัวอย่างวันนี้ถ้าไม่มี sell เลยนะครับตอนนี้จะทำยังไงนะตอนนี้อยู่ที่2891ก็ดัก sell แถว2901นะครับไม้ที่2ถ้าเกิดมันทะเลอะทะล่าขึ้นมาได้ก็ประมาณ2914 2914ไม่น่าจะได้ นะครับโดนทุบหนักแท่งเดียวขนาดนี้นะครับคิดว่านะน่าจะประมาณ2901นะครับเนาะ นะครับก็จะเป็นไม้ดัก sell แล้วก็ลุ้นให้มันหลุด2874ถ้ามันหลุดได้ก็ไป TP สั้นที่2846ก็ตามไอ้กรอบเขียวนี่เลยนะครับ นะแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันเนาะนะครับ โอเควันนี้คลิปนี้มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ